อ่าก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราเรียนเรียน Deceit กันนะทุกคน
Ah, my head.
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ยิงยิง
เออได้ยินแล้ว
ดีป่ะดีป่ะ
ได้ยิน
ขาวจั๊วขาวจั๊ว
ทำไมเราไม่ได้ยินเสียงดีวะ
นี่มันไม่กด alternate พูดอ่ะ จะเปิดเสียงไมค์ในเกมตัวเองแล้วป่ะเนี่ย
This should keep the monsters away.
เนี่ยมันมีคนมาทำลายอุปกรณ์ รู้เล่น
อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเพลงเพลงทำไมอ่ะ ดนตรี โอ้ยดนตรี
เออได้ยินได้ยินแล้ว
โอเคหนูเข้าไปตั้งใหม่แล้วโอ้โหตายแล้ว
โอ้ยแล้วทำไงอ่ะหนูโดนตีอ่ะ
ไม่ลง เบาใช่ไหมเบาไม่ลงใช่ไหม
ใช่ มันมีเกาะเหรอครับ
มันมีอะไรบ้างเนี่ยไม่เห็นมีอะไร
ใครเขาเปิด object แล้วไม่ทำว่าเดี๋ยวกูทุบหัวแตกเดี๋ยวเถอะ
เขาเล่นไม่เป็นเดนเด
พี่ใจเย็นได้ไหมอ่ะแค่นี้พี่ก็จะทิปอ่ะเอ้ยจะจะทิปเลยเหรออะไรคือทิปวะให้ทิปเหรอ
เนี่ย เนี่ยก่อนหน้าตาเดี๋ยวทำลาย object เนี่ย
โอเค
เดากูยิงยิงนะ
นี่นี่นี่ขอขอเครื่องสแกนขอขอสแกนขอสแกน
ก็จะตามมาทำลายของ
จานเจเหยียบให้หน่อยเหยียบให้หน่อยเหยียบให้หน่อย
ทำไมของอะไรวะกูยังงงคืออะไรเนี่ยก็คืออะไรอ่ะ
ไม่เขารู้เขาเวลยี่สิบแล้วมันเล่นเป็นนี่นี่น่ะ
เอ่อจานจานกดให้ก่อนจาน
เอาเร็ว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 สแกนผม เออไปยิงพี่กรณ์เขาเนี่ย ไปไหนแล้ววะไอ้กอนตา
คนยืนเลือดอยู่ข้างหลัง
ผมยิงเฮ้ยนี่ไง
ข้างหลัง โอ้ยคนยืนเลือดอยู่ข้างหลัง
ต้องมีคนโหลดอีกคนน่ะยิง
ยิงยิงยิงดิ
วิ่งมา
ยิง อ๋อไม่ทันแล้วเฮ้ยจานกู
ตายแหละของผมไว้ก่อน
ยิงยิงยิงอะไรวะ
พี่กรณ์ซ่อมเอ้าพี่กรณ์ทำอะไรพังอะไรอ่ะ
คนใจร้าย
หาก้อนหาก้อนหน้าตายแล้วยิงยิง
โว้ โว้อย่าทำสิ
สวยสวย นี่นี่มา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 นี่ กดเลย
หลบภัยเหรอ
ไม่กดอ่ะจับ
คนเชื่อใจ ไอ้คนเชื่อใจ
จบ จบละ
What is this place?
ถ้าเป็นคนก็เลิกทำลายของนะขอร้องเลย
เลิกนะเลิกกด X นะขอร้องไอ้เหี้ย
อะไร
พี่กรณ์ทำตัวน่าสงสัยอะโหล
เราต้องมีอาวุธ โอ้ยทำ quest ไงอะ เราต้องมีอาวุธป้องกันตัวตอนคืนไม่งั้นเราจะลำบาก อาวุธก่อนเลย โอ้ยมีคนกินเลือดตรงนี้ ใคร
มึงนั่นแหละมึงไปอ่ะ
เฮ้ย ใครอยู่ใครวิ่งอยู่ข้างหน้า กินเลือด จาน จานจานกินเลือดเหรอ
อะไร อันนี้ใคร
ทำไมทำไมทำไมเสาตรงนู้นมันถึงไม่มีเลือด ฮะ จานกินเหรอ ปลอดภัยมาปลอดภัยสุดๆเลยอย่ารวมตัวกับผู้อื่น
อันเนี้ย มึงอย่าไปอันนี้มันช่วยคนได้
เก็บไว้
ทำอะไรได้มั่งไงอุปกรณ์เกินเยอะแยะเต็มไปหมด
แข็งเถิดนะ
วิได้ได้แล้ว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  ได้อาวุธ
มันไปขายมันจะสโลว์ผีพี่
อันนี้อะไรเนี่ย
ได้อาวุธป้องกันตัวแล้ว
ไหนอยู่ในอยู่ตรง
พี่กรณ์จะกินเลือดเหรอ
Watch for any suspicious activity.
ชิบเอา ไม่ปลอดภัยตรง เฮียใครใครแปลงร่าง มีคนแปลงร่างอ่ะตรงนู้นน่ะ ใครวะ รถมีเลย มันน่ากลัวเกินไป ดีนะแม่งไปเอาไฟฉายไว้ก่อนนะ ผีแม่งวิ่งไล่ตามมา เลย เออเมื่อกี้หนูโดนผีไล่อ่ะ
มุกมุกมานี่ มุกออโต้มานี่มุกออโต้มานี่กูรู้แล้วเป็นคนหนึ่ง
พี่กรณ์พี่กรณ์พี่กรณ์เป็นไม่
ไม่ไม่ไม่ อีกตัวหนึ่ง
เหยียบกันเหยียบกัน
อีกตัวหนึ่งเป็นลิลลี่ลิลลี่มีลิลลี่โดนแท็กไว้
เหยียบกัน เหยียบเหยียบเหยียบ
มันจะเหยียบไม่ได้เฮียรอก่อนดิ
เหยียบเหยียบ
รีบไปไหน
หนู
ตอนน่ะคือตอนนั้นน่ะตอนตอน
หนูโดนผีไล่เมื่อกี้เนี้ย
ตอนนั้นน่ะไอไอมุกมันวิ่งออกมาใช่ไหมพี่กรณ์วิ่งเข้าห้องอ่ะแล้วพี่กรณ์แปลงร่างเว้ยแอนพี่
เหยียบแล้วไงต่ออ่ะ
สแกนทำเฮียอะไรเปลืองเที่ยวไปสแกนผี
โอเคมัน ไม่ก็รู้ผีผมก็อยากมั่นใจตัวคุณไง ไหนประเด็นหนึ่งสองตัวนั้นเนี่ย
ไม่ไม่มันแต่เฮียอะไรคนคนที่ใช้แท็บระเบิดผีตายก็กูนี่แหละ กูแท็บอัปเกรดมา
ผมเอาแสงเว้ยแสงยัดหน้าผีมุกมันเลยรอดไม่ใช่
เหรอ
กูแท็บอัปเกรดมา
หนูก็มีไฟฉายนะหนูเอาไฟฉายยัดหน้ามัน นี่นี่นี่ใครอะใคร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 
เฮ้ยได้ยินดิ ยิงยิงยิง
เก็บลิลลี่ยิงลิลลี่
เอ้ยจานจานอ๋อจาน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 
ใส่ใส่
ไม่ไม่เออ จานหนูขอโทษ
ยิงพี่ทำไม
โทษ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 
หนูขอไม่หนูหนูหนูคิดหนู
แล้วยิงกันเองทำเฮียอะไร
พี่กรณ์มุก
คิดว่าพี่กรณ์
ยิงพี่ก่อน
เออ ไม่ไม่ไม่พี่เจดเป็นลี่มันตายแล้วลี่มันเป็นคน
อ๋อโอเครู้เรื่อง
เป็นพี่เจดเป็น
ได้ไหมอ่ะ เราต้องทำทำใส่มิเตอร์แต่ว่าเรากลัวไงเราก็เลยไม่เดินไปใส่มิเตอร์ ใส่ฟิวส์พูดผิด ใคร ใคร ใครใคร ใส่ฟิวส์ก่อน นู้นแค่อันเดียวเท่านั้นเราจะรอดแล้วเราจะภัยปลอดเราจะปลอดภัย เกือบออกไปได้เมื่อกี้เนี้ย
มุกมุกได้เป็นปะถามจริง
มันได้เป็น เมื่อกี้หนูยังโดนไล่ฆ่าอยู่เลย
เจนที่มึงแต่คุณจะสงสัยสงสัย
ใครฆ่า
ไม่รู้เป็นเป็นผีตัวสีขาวๆอ่ะ กลายร่างอัดตูดหนูด้วย
ที่ขาวกับแดง
เราได้ของยังเราได้เฮ้ยเปิดอันนี้ได้แล้ว
ไปไหนแล้ววะ
พี่เหยียบทั้ เหยียบท่อ
เออนั่นแหละเปิดโหวตท่อ
ไม่ใช่ดิ หัวท่อเลย
โหวต
ไอ้เหี้ยใครยิง
ดิ โอ้ยโดน
ไอ้พวกบ้าเอ้ย กูเป็นตลอดเป็นทุกเกม ตอนจะจับเป็นทุกเกม
ไม่ไม่ไม่ผมเห็น
ไอ้ไม่เคยมีข่าว
ผมเห็นจริงๆกูเห็นจริง
อะไรอะไรอะไร
นั่นน่ะ อ่ะฟังนะ
อะไร
ตอนนั้นน่ะก่อนมืดอ่ะตอนที่ไอ้มุกมันบอกว่าเออพี่กรณ์จะกิน
จาน
อะไร
เลือดหรือเปล่าแล้วไฟดับอ่ะพี่เอาวิ่งเข้าไปในห้องห้องเดียวมันเป็นห้องสี่เหลี่ยมแคบอ่ะเออแล้วผมก็ดูพอไฟดับปุ๊บพี่ก็แปลงร่างแล้วก็วิ่งออกมาเลย
ไอ้นี่ ไอ้นี่มัน
เฮ้ยเวลขึ้นมาเวลสามแล้ว ไปเรียกเวลหนึ่งอยู่เลย <laughs> อยากมีชุดบ้างอ่ะ
What happened to me?
อุ้ยแบบอะไรอ่ะ มันแบบน่ากลัวเก
เปิดหลัง
ิน
เปิดหลังเปิดหลัง
โอ้ข่าวจั๊วเลยแต่ละรอบไอ้เหี้ย
กลัวเล่นไม่ได้ มันน่ากลัวเกินไป
เออทำไมยิงไม่ได้วะ
ให้ยิงอะไรอ่ะ
มันยิงไม่ได้อ่ะไม่รู้อ่ะเดี๋ยวมันยิงยิงเป้า
ไม่มันมีเป้าให้ยิง
มันโดนหนูนี่
โดนโดนหนู
มันโดนหนูเมื่อกี้เฉียดหัว
โดนเลย
ไม่เกี่ยวเลยไหนมุกอยู่ตรงไหน
ผีมาใกล้มันจะติดแฟลชอะ
มาไอ้เจ็กกูแท็บมึงไว้แล้ว
อันนี้ใครวะเนี่ยชื่ออะไร
ผมผม
เฮ้ย
อ้าวแล้วใครกินเลือดไปเนี่ย
ไหน โอเค
เนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยว
ถ้าไม่ใช่พี่ก็ได้จะ
หนูเพิ่งขึ้นมา
ใครมุก
หนูขึ้นมาฝั่งนี้
วิ่งไปไหนวะ
พี่เงียบแปลกๆอะอันตรายอะ
กูวิ่งอยู่แถวนี้แหละ
เอาดิ
กดไม่พี่
เออคือเมื่อกี้ถุงเลือดอะมันหายพี่
เอ้า เอ้าเฮียอะไรคนคน report เสาเลือดก็กูนี่แหละ
อะไร
ยิง report เองก็
เสาเลือดมันต้องกด report นะไอ้เฮีย
เออ
I wouldn't have gone that way. Just saying.
ขาวขาวตัวนึงแล้วก็แดงตัวนึง
โหวต
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมยิงไม่ทันเดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวขอขอ
ทำไมยิงกู
โหวตโหวต
สแกน
อีกแล้วอ่ะ
โหวตก่อนนะตะ
ทำไม
ขอสแกนพี่แกก่อน
ทำไมยิงกูอีกแล้วอ่ะ
ขอสแกนพี่แกก่อนใจเย็นใจเย็นทุกรอบจะไม่มีหลักฐานไม่ได้ใจเย็น
เย็นเฮียเสียงตีนผีหายไปตอนเขาเดินเข้าประตูมา
น่าจะคืนล่างไงมันคืนล่างได้นะ
มันบังคับคืนล่างถ้าเขาเดินเข้าประตูมาเสียงตีนมันจะหายทันทีแล้วเขาแปลงร่างเดินตามมาไอ้เฮีย
Let's see what you can do with it.
สแกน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 ทุกคน มาสแกนหน่อยมาสแกนหน่อยสุดหล่อ
ออโต้ถือสแกนยัง
มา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 ผมขอเชื่อใจพี่หน่อย
ถือสแกนยัง
ยังมาเหยียบหน่อย
อยู่ไหนอะเหยียบดิเฮียมองไม่เห็น
ตรงที่สแกนยังไงมันขึ้นหน่อยแล้ว
ขอขอถือสแกนกูรู้กูอยากรู้
กูรู้สึกเหมือนมึงจะเป็นนะจริงๆตาเนี้ย
ไม่เป็นหา ตามมา
อาจจะเป็นในมุกเว้ยมันมีเยติขาวตัวหนึ่งแหละขาวตัวหนึ่งแดงตัวหนึ่ง
กูว่า
ฮะ
ให้กินเลือดไปเลือดไป
Now that
นี่รอบ
อ้าวออโต้เรารู้กันแล้ว
โอเค โอเค
โอเค
โอเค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 แยกเลยแยกเลย
รู้แล้ว เอาดีก่อนออโต้กันเดียวกันเดียวหาเลยหาหาหา โอ้ออโต้ออโต้คุณโดนยิง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยเฮ้ยกระสอบน้อย
กูเจอแล้ว
กระสอบน้อย มุมปิดทำไมจะช้าเออ เยติขาวอ่ะ
มุมบัง
You win some.
ไอ้ชิบหาย
ไม่เอ้ย
ไปไปไป
มึงวิ่งเข้าไป
กาก
เดียกตอนเขายืนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเลยเหรอบุ๊ก
อ่า
ขาวตัวเดิมเลย
กะไอ้นี่เหรอโต๊ะหมู่เหรอ
พี่แบบไม่ทันแบบว่านี่ไงหนีไม่ทันเมื่อกี้ โอ้ยแบบนี้อีกแล้วโห หัวใจวายแน่เลยอะ ไม่ชอบแบบนี้เลยอะ โอ้ยตอนนี้ต้องโดนไล่สวบแน่เลยอะสร้างศัตรูไปเยอะ
What happened to me?
สวยแล้วอะ หาอุปกรณ์กันตัว
อ่ะฮัลโหล test one two one two
ฮัลโหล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 
เออได้ยินกันหมดนะ
กล้องนี่คืออะไรวะพี่
อะไรนะ
Found an antidote.
กล้อง แดงเหลืองๆเนี่ย
I found a tracker.
กล้องก็ทำ quest ของมันให้เสร็จดิ
ถ้าถ่ายผีผีผี ผีจะแตก
ถ่ายพีพีจะตัวแตก
จะมี quest สองอย่างคือ
ออโต้
ถ่ายผีกับเอ๊ะไอ้ยิงยิงอันนี้กับ
พี่กรณ์พี่กรณ์เป็นหรือเปล่าพี่ พี่กรณ์เป็นหรือเปล่า
ใจเย็นๆให้บ้าง
พี่กรณ์
ไม่ได้เป็น
ให้แกเล่นบ้าง
แต่ก็ก
มุกเป็น
จา
ู
เปล่ามุกเป็นเปล่า
นจานเป็นไหม จานเป็นไหมหนูขึ้นไปเช็คถุงเลือดก่อน
มุกเป็นเปล่า
ไม่ได้เป็น
พี่เจดเป็นนะเล่นง่ายๆอ่ะแกจะทำอะไรไม่ค่อยเป็นนะ
เราได้แมปว่ะเราได้ที่ติดตามว่ะทุกคนเรา
พูดอย่างนั้นไป
โอ้ผมเห็นพี่เป็นแต่ละรอบไปยืนมาเปิดท่อให้เพื่อน
เฮ้ย เราได้ของป้องกันตัวแล้ว
เปิดซอยเพื่อน โคตร
เออ
โคตรแบบใจดี
เราต้องไปติดตามใครอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะเขาบอกให้เปิดก็เปิด
วายเปิดก็เปิดอุ้ยชอบชอบ
ติดตามคนนี้ติดตามไว้ติดตามไว้ ด่วนๆ
I placed the tracker.
แท็กกูเลยเหรอมุกน้องใจเย็น
เราไม่ไว้ใจใครทางนั้น
ย่างผัวเธอหรอกนะ ฉันไม่ย่างผัวเธอหรอกนะเธอจะมาแท็กฉันทำไมเนี่ยเธอจะเป็นฉันเป็นเหยื่อใช่ไหม
อยาอยา
Camera.
กูพูดเล่น เอ พี เอส นะเว้ย
อุ้ยหนูได้ทุกอย่างว่ะหนูได้ของป้องกันตัวแล้ว
เออ
เอา
เฮียใครเดินมากับกูวะ ช่วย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 เหลือช่วยเหลือ ช่วยเหลือเพื่อนด้วยกัน เฮียพี่เหมือนได้ยินสองตัว มันหนูได้ยินสองตัว แต่ไล่สวบหนูโดนไล่สวบไอ้เนี่ยน่ะยิงหนูทำไมน่ะ
ไอ้มุก
หนูเนี่ยเป็นคนโดนไล่กัด
ผมไม่แน่ใจแต่ผมว่าไอ้มุก ไม่คือที่
หนูเนี่ยเป็นคนโดนกัดนะ
จะพูด
หนูไม่ได้เป็นอ่ะ
มันต้องมันต้องมีคนรี่รี่รี่มึงเดินในสูงรี่ใจเย็น
หนูไม่ได้เป็น
มันต้องมีคนมาโหวต
อะไรอ่ะหนูมีทั้งกล้องมีทั้งไอ้นี่เลยนะ
ที่เราอยู่ล่างอ่ะเดี๋ยว พี่มาสแกนก็ได้โอ้โหไม่ทัน โทษนะ โทษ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  พี่น่าจะแทน
You win some, you lose some.
ไปเหยียบให้หน่อย
ติดเครื่องยุ
Time to find out who's bad.
ให้สแกนมึงไหมเนี่ย
ทำไมพี่ไม่ให้ผมอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยก็มึงเหยียบอยู่ไหมไอ้ควาย
พวกพี่น่ากลัวไอ้สัตว์กูเห็นมึงเหมือนจะกินเลือดอ่ะ
innocent
แท็กผิดคนน่ะทุกคนแล้วน่าจะแท็ก
ขอโทษนะ
ไม่ให้ผายโกรธ
ขอโทษนะ
ไม่
ผีอ่ะ
Help me with this one.
สมน้ำหน้า
ทำไมเหลือแต่ผีอ่ะ
สมน้ำหน้า
ไอ้ไอ้ ทำไมเหลือแต่ผีอ่ะกูทำไงอ่ะ
สมน้ำหน้าขาดบุคลากรอันสำคัญไป
ขอกล้องนะ
พี่รีบแบบรีบยิงรีบวิ่งมายิงอ่ะคิดคิดดู
เออ
ไอ้อ่ะเห็นเลยอ่ะเห็นเหลือแต่ผีอ่ะ
พี่กรณ์ก็เรียกมายิงเหมือนกันก็เลยจะสงสัยไง
ไม่ต้องพูด
ขอโทษ
ก็พี่ออโต้บอกให้ยิงปะหวะ
โอ้โ
ไม่ต้องพูด
บอกให้ยิง
หกูบอกว่าอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงเผื่อไม่ใช่ไอ้ที่
เลย
สวัสดีครับ
รู้ว่ากลัว
What the hell?
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอโทษนะครับทุกคน
สวัสดีครับ พี่กรณ์เป็นเรื่องพี่ยิงพี่กรณ์เลยพี่กรณ์อยู่ไหนวะ
อีเป็น อีเป็น
When you sleep.
ไอ้กูเกมกูบักมาข่าวจุ๊บเป็นสี่ ทุกตาเกมกูบักกันแหละ
อีเป็น
A fine choice.
หนูไม่เป็นพี่
ไม่เป็นไรกู
อีกินเลือดอีกินเลือด
กูได้เป็นตาหนึ่งกูก็พอใจแล้วกูได้สวดกูได้สวดทุกคนดังใจหวัง
ไอ้เหี้ย
ไม่หนูหนูสงสัยว่า
I found a tracker.
มันให้มันให้คนอื่นมันทำไงมุกอะมันทำไง
จริงๆไม่น่าเป็น
มันมันแบบว่ามันให้เราเลือก
หึ
สมมุติว่าคนที่เป็นอะ มันให้เลือกเหมือนกันไหม
ไม่ไม่คือคือมันจะมีคน
มันมันน่าจะให้
I'm gonna track this one.
ล้มใช่ป่ะพอมีคนล้มอ่ะมันแท็กกูอีกแล้วไอ้วุก
ไม่ไว้ใจพี่
ไม่ มันจะมีคนหนึ่งที่แบบว่า
อะมุกมุกอ่านเลย ทำไมเงียบมุกเลิกคุยกับผีทีนี้
หนูไม่คุยกับพี่แล้ว
นี่คืออะไร
แล้วดิมันแท็กผมแบบวิ่งมาหน้าตั้งเลยแค้นมันจัดอะ ที่จะไม่แค้นจริงๆที่ทำไม่ได้อย่างเงี้ย เดี๋ยวมันมีคนเอาไปแล้วมันมีคนเอาไปแล้วมัน
ยิงทำไม
มันเป็นกล้องมันเป็นกล้องมันทำลายได้มันมีคนเอาไปแล้วใจเย็นใจเย็น
โอเค เอาพี่มีคนตีหนูเลยข้างหลังข้างหลังพี่
เนี่ยคอนตายแล้ว
กอนตะเนี่ย
มันใช่
ไม่เกี่ยว
อะไร
พี่ลี่
กับพวกกู
เนี่ย
พี่ลี่เคยทำร้ายร่างกายหนูตอนที่ไม่ฟังอะไรหนูเลย
ตอนนี้
ลุงงอน
ก็มันเป็นผีกับกู
ฟังทำไมแล้วกูเป็นผีฮัลโหล
มันเป็นผีกับกู มัน
เฮ้ย
มันรู้อยู่แล้วมันเอากูมามันจะต้องเจอยังไง
Bedtime.
ผมขอสแกน
ไอออโต้น่าสงสัย ขอกล้อง ขอกล้อง
กูให้กูบังเถอะกูยังไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย
อะไรอ่ะ กูใช้กล้องไปแล้วอ่ะ
นี่อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรวะ
ไม่อยู่สแกนพี่หน่อย
อันนี้คืออะไรอันนี้หนูถืออะไรอะฮัลโหลนี่คือหนูถืออะไรอยู่
ไหน
เนี่ย
ใครก็ได้ไม่อยู่สแกนให้หน่อยครับ
เอ่อ กับดักระเบิด ติดไว้บนพื้นแล้วผีวิ่งมาเหยียบจะโดนระเบิดแฟลชแล้วก็ยิงซ้ำอีกไม่กี่นัดก็ตาย เอาไว้ปักเวลาตอนคืน
โอเค โอเค
ใครก็ได้มาเหยียบสแกนให้หน่อยครับผม
เทปเจ็ดเป็น ไอ้เจ็ดอยู่ไหนอ่ะไม่ได้ฆ่าเจ็ด
ใช่
พี่คำให้การเหยียบสแกนให้ผมหน่อย
ไอ้เจ็ดอยู่ไหนอ่ะ
เอาก่อนนะตา
เจ็ดอยู่ไหน
กูบอกก่อนนะตาไอ้สัตว์ คนอื่นไม่เป็นไร
ใครอยู่ข้างบนเนาะ
คนอื่นช่างมัน
ไอ้เทปเจ็ดไปไหนอ่ะ
ปะตะ ไม่รู้ไอ้มุกก็เป็นดูดิมันเงียบแล้วมุกตอบเลยดิมุกเมจ๋าเมจ๋านะ
หาคนไม่เจอเลยเนี่ยอยู่ไหนกันน่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่รู้ว่าหนูอยู่ตรงอะแดงๆตรงเนี้ยมันมีท่อแดงๆด้วย
เขาเรียกโต้เขาเรียกโต้
มันสองคนเป็นอ่ะ
Down.
บอกแล้วเธอเจ็ดเป็น
ใคร
บอกแล้วเธอเจ็ดเป็น
ใครกัดผมอ่ะใครกัดผม
หนูเองแหละ
แต่ว่าแล้วต้องแกนยังไม่เป็นไร
หนูฆ่าหลายคนเลยอะ
มุกมุกมุกเป็นคนกระซั่วไงพี่ไม่ได้สักตัว
ยังไม่กัด
หนูฆ่าทุกคนเลย
โอ้โห แล้ววิ่งมาคู่เลยกูปวดหัว มึงจะหลบยังไงเลย แม่งเอ้ย
หนูจะเอาลูกซองยัดพี่
Where am I?
หนูได้ลูกซองมา เฮ้ยกล้องคาเมล่าด่วนๆเลย เอากล้องเอากล้องกล้องของของ
ต้องไปทำบุญแหละกูขาวจั๊วเลย
พี่ออโต้เป็นไหมอ่ะ
มึงไม่ต้องพูดไม่เป็นไม่เป็นขาวจั๊วเลย พี่ต้องไปทำบุญบ้างแล้วอ่ะ
พี่ออโต้เกลือตลอด กาล
I found a camera.
เออเออ
หนูได้กล้องแล้วหนูได้กล้องแล้วแล้วเอาอันนี้ยังไงอ่ะหนู หนูจำได้ว่าหนูเอาเอา
เลยพี่ตีเขา
อันอันนี้ของกูอันนี้ของกู
ลูกซองมาด้วยอ่ะ พี่วินวิ่งผ่านเลือดแปลว่าอาจจะไม่เป็นก็ได้ เฮ้ยปืน
ได้เดี๋ยวมาพี่กรณ์พี่เจดพี่เจด
จานจาน
เชื่อได้เชื่อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาจาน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 
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วโมหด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 ล้มแล้วตรงนี้
ไม่ทันไม่ทันอยู่ไหนยศอยู่ไหนวะ
ดึงกู ดึงกู
พี่วินเงียบแปลกๆอ่ะกูพี่วินอาจจะเป็นแต่พี่เจดจะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
หนูมีปืนแล้วตอนเนี้ยหนูหนูหนูจะยิงโดนไหมนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
มุกพูดดิมุกเป็นคนพูดได้เชื่อใจดิ
หนูเป็นคน
ไม่ใช่ตอนแหลอย่างที่เงียบเนี่ย
หนูสัญญาอุ๊ย พี่มือหนูไม่บอกเลยอ่ะ
โอ้ โหอะไรอ่ะพี่ พี่ไม่เชื่อใจน้องขนาดนั้นเลยล่ะ
โอ้โหตาก่อนมันบอกโกรธกูตาตาไม่ไม่ก็มายิงกูไงประเด็นนะ
ไอตาที่แล้วอ่ะหนูเป็นแล้วหนูก็โกรธไงหนูก็บอกโกรธหนูก็ทำไงหนูยิงพี่ลี่ด้วยบอกเลยหนูยอมรับ แต่ตาเนี้ยหนูไม่ได้ทำหนูไม่ได้เป็น ไอ้เหี้ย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  กล้อง กล้อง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  หลักหน้าประตูเลยบอกก่อน เราเห็น พี่เป็นใช่ไหมพี่กรณ์
อันนี้คืออะไรอะ อะไรวะเนี่ยตรงเนี้ย
หนูได้ยินเสียงผี
พี่พี่กรณ์กับพี่เจด พี่เจดพี่
ใช่กอนาตะ
เฮ้ยพี่เจดยิงกูแล้วพี่เจดพี่ก็เป็น
ใคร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 
เจดกับ
นี่ไง
พี่เจดนะแน่ๆแต่พี่กรณ์ไม่ชัวร์
หนูยิงให้แล้วหนูยิงให้แล้ว
มามามาพี่วินพี่วินวินเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เออสวย
สวยฮะ
โอ๊ย
คนนึงอาจจะเป็นพี่กรณ์แต่ผมขอสแกนเอาความชัวร์ก่อนกูผิด
กู
ไปสแกน
พลาดมาเยอะ
กู
ดิ
กูผู้มาก่อนการนะทำไมจะไม่ทัน ให้คนเอาปืนลูกซองไป
พี่กรณ์อยู่นี่
วะ
พี่กรณ์อยู่นี่พี่กรณ์อยู่นี่ล้มเลย ใจนะพี่กรณ์
ขอสแกนขอสแกนขอสแกน
มาโหวตออกมาโหวตออกมาโหวตออกได้เลยเนี่ย
เออโหวตออกไปโหวตออกโหวตออกนู่นน่ะทำเปิดละ
เอ้
แต่พี่ลี่เป็นไง
นี่ชนะกันว่า
จะให้ทำยังไงอะจังหวะนั้นอะ
ก็จะตามเป็นก็จะตามเป็นตลอดก็จะตามเป็นตลอด
พี่กรณ์กูพูดแล้วนะว่าพี่กรณ์นะไม่แน่ใจเลยพี่เกดนะผมไม่แน่ใจ
เห็นไหมหนูบอกแล้วหนูเป็นคนดี
ยิงก่อนเลยก็ตายยิงก่อนเลยคนแรกก็ตาย
ก็พูด
ไม่เห็นพี่ตอนกินเลือดอะดิ
ใช่เห็นเห็นตอนกินเลือด
เอ้ยก็ตายเอ้ยก็